คือสองปีก็จะเอาอีกเหรอพลเอกประยุทธ์ควรจะ ควรจะลอง ทบทวนตัวเองนะครับว่าตลอดเอ่อแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่ พูดเอาไว้สัญญาไว้ นะหาเสียงไว้ก็ทำไม่ได้ผมคิดว่าอย่าให้ประเทศชาติเนี่ย จะต้องมา นั่งตอบคำถามสังคมโลกเลยว่าเพราะอะไรเราต้องมี นายกรัฐมนตรีผลัดกันนั่งคนละสองปี นะครับมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึก อายแล้วก็ขายขี้หน้าเขามากนะครับ คือมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องตลกมากครับอืมมันคือคืออันนี้สะท้อนให้เห็นเลยคือว่าคือสองปีก็จะเอาอะ นึกออกมาเออคือพูดแบบตรงๆเลยคือคือสองปีก็จะเอาอีกเหรอ เออ คือ ผมคิดว่า พลเอกประยุทธ์ควรจะ ควรจะลอง ทบทวนตัวเองนะครับว่าตลอดเอ่อแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างที่ พูดเอาไว้สัญญาไว้ นะหาเสียงไว้ก็ทำไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าอย่าให้ประเทศชาติเนี่ย จะต้องมา นั่งตอบคำถามสังคมโลกเลยว่าเพราะอะไรเราต้องมี นายกรัฐมนตรีผลัดกันนั่งคนละสองปี นะครับมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึก อายแล้วก็ขายขี้หน้าเขามากนะครับ เอาล่ะก็ ท่านอาจจะบอกว่า ก็ ถ้าประชาชนเลือกนะครับ ก็ก็ต้องกลับเข้าสู่อำนาจได้นะ ผมคิดว่าอันนี้ก็ก็สุดแต่ท่านจะมองนะแต่ผมคิดว่าคือเราคนเราต้องต้องรู้จักพอคืออยู่ในอำนาจมาแล้วสี่ปีนะผลงานก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะแต่จะต้องเอาสองปีให้มันให้มันให้มันครบเลยเนี่ยเอออันนี้ผมคิดว่ามัน ไม่รู้จะมีคำอธิบาย แบบไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยแน่นอนครับว่าจะสูตร สองปีหรือกี่ปีก็ตามเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะ ที่จะ ยอมรับนะครับหรือ ร่วมรัฐบาลนะครับของจากจากพรรคการเมืองที่เป็นนั่งร้านให้พลเอกประยุทธ์ นะครับในการ ในหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้อย่างแน่นอนเราเราไม่สามารถบริหารประเทศในภายใต้หลักคิดแบบแบบทหารได้นะครับเราต้องการผู้นำที่ มีวิสัยทัศน์ที่ที่กว้างไกลนะครับในระดับโลกแล้วก็มีความเข้าใจในระดับท้องถิ่นนะครับทั้ง local และทั้ง global ต้องเป็น global citizen มีความเข้าใจในหลักสิทธิมนุษยชนนะครับ หลักประชาธิปไตยยึดมั่นในประชาธิปไตย ก็ แปดปีที่ผ่านมานะครับผมคิดว่าเราเราพิสูจน์ได้เห็นแล้วล่ะว่าประเทศนี้มันมันดูเหมือนว่ามันจะขับเคลื่อนด้วยด้วยระบบข้าราชการเสียมากกว่านะครับมากกว่าที่จะขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์หรือนโยบายจากผู้นำประเทศนะ ผมคิดว่าเราเราเสียเวลามามากพอแล้วนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่ จะต้องเปิดโอกาสให้เรามีผู้นำนะครับรุ่นใหม่ผู้นำที่จะนำพาประเทศไทยให้มันพ้นจาก ประเทศที่เรียกว่า กำลังพัฒนานะเราอยู่กำลังพัฒนามา ตั้งแต่ ผมเกิดจนวันนี้ก็ยังเป็นกำลังพัฒนาอยู่นะครับเรา เราเคยเป็นเสือตัวที่ห้านะครับของเอเชียเรา เราเคยมีศักยภาพที่จะเติบโตไปนะครับ ได้มากกว่านี้แต่สุดท้ายแล้วก็ประเทศรอบด้านก็แซงเราไปหมด นะเพราะเราวนเวียนอยู่กับนี่แหละ ปัญหาทางการเมืองวนเวียนอยู่กับวงจรรัฐประหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ยืนยันว่านโยบายปฏิรูปกองทัพนะครับ ให้รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพเพื่อหยุดวงจรการรัฐประหารเพื่อหยุดขีดเส้นนะครับไม่ให้ นายพลเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมือง แจกใบแดงให้กับนายพล ภายในเจ็ดปีนะครับไม่สามารถมาดำรงตำแหน่งฝ่ายบริหารหรือรัฐมนตรีได้นะเพื่อหยุดการแทรกแซงทางการเมืองอันนี้ผมว่า ยืนยันว่าเป็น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 ปัจจัยหลักสำคัญนะครับของการปฏิรูปกองทัพ ครับ